ยูทูบเบอร์บ้านลุงเฮ็ดหยังกันเนาะ
โอ้ของลุงมนใช่ไหมครับลุงมนนะลุงมนเลี้ยงใช่ไหมครับ
ลุงกับมาบัดนี้พี่ต่อยับมาทางนี้ลุงเขาน้ำ
ครับ
หอยมหาไซสดสดสดจากมหาไซสันหอยแมลงภู่ น้องกัปตันดำสิง
ขายเนี่ย
ก็ไปเฮ็ดน้ำพริกมาจืดพดว่า
นี่เปลือกเปล่าเหรอ
บอกว่า กินหมูแรงถอยกินหอยแรงดีครับ
จริงเหรอ มาแล้วมาแล้ว แมนหอยก็ร้อน
วัดใจไปเลย
มาไม่ทัน
เป็นบรรยากาศยามเย็นค่ะ ลุมกินหอยแมลงภู่กันหนึ่งหม้อนะคะ
ไม่ชอบหอยแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ลุงมน ค่ะเอาเลย น้องสายบุญ น้องโจ้ น้องนุบ้าวนุนะคะน้องกัปตัน
รู้สึกว่า ท้องไส้ปั่นป่วนอยู่ ไปแวะตรงเมื่อกี้นี้ จากไปละ
กินหอยแรงดีไหม
อารมณ์เรื่องอยู่โอเคเดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวไปดูคลิปหน้าคนกำลังกินหอยสวัสดีครับ
กินหอยกินหอยแรงดี
ไปซื้อมะม่วงอยู่กลับมากินหอยซะแล้ว
ไม่ทันครับ
อันนี้
อย่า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 ไกลหน้ากล้องนะ อย่านะเยอะเยอะ
สงสัยได้สงสัยได้เยอะนะลุงพลกินหอยเนี่ย
อย่าไกลหน้ากล้องนะ
ผมบอกแล้วเอาสามโล
เหรอ
มันกิโลเนี่ยพี่กัปตัน
มาพี่ชันชัย มาค่ะ
ก็สามโล
จุบจับจุบจับจุบจับเลยนะครับตอนนี้
จับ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 กันเลย
ต้องวาซาบิหน่อยไหมฮะ ลุงชาญ
เข้าหมดติ๊บเนี่ย
พี่เจ
ครับผม
น้ำจิ้มสูตรบาง
ทำอะไรน่ะ
จุดเบานุครับจุดเบานุ
หวานหมด
แสดงว่าอร่อยจริง
เบานุไม่ไปทหารเพราะต้องมาทำน้ำจิ้มนะ เออ
เพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ
เพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะนะครับ
เลยมานี่เลย กล้องไลฟ์สด
มาแม่มากินแม่แอดดำ
ครับเอาเลยครับ
ระวังกล้องตกไปในน้ำจิ้มนะครับ ครับผม
ลุงมนต์จะชวนแล้ว คนว่าไปทั้งแย่เลย
นี่
ผมเริ่มติดแก๊ส
ระวังกล้องติดน้ำจิ้มผมนะครับ
ไม่ มันเหมือนกับไปเบิ้ลระบบ
มาแม่พี่หอมมา
ว้าจะกินตากแดดพักเดี๋ยววัน
ค่ะ ตากแดดกินหอย กินหอยตากแดด
นู่นเนี่ยเอาแต่ตอนไปเปลือกมันเอาไว้มันบ่ตูน่ะ เปลือกมันเอาไว้มันเก่า
เจก็
เอาไว้ข้างนอกอยู่ในกองมัน
คือบ่กินพี่ชันชัยคือบ่กินจ้ะ
กินกิน
โจได้กินได้กินยังจากไปลุงมนเล่นบ่อยแล้วเอา
อ้าว
กินกินไม่ใช่เล่น
หอยให้เขากินเล่นทำไมโอ้
เดี๋ยวติดเหลืองอีก
ของเล่น
ลอยไปใส่หรอ
ก็บอกว่ากินกินกิน
โอ้ยติดเหลืองก็เพราะอย่างนี้เล่นใหญ่เลย
กินกิน
เขาให้กินเนี่ยมันเล่น
เขาเรียกว่ากินหอยอ่าต้มมาใหม่ๆครับ ร้อนๆนะครับ
เอาไม่ได้เล่นหอยอ่ะ
กินกินกิน และร้อนคูณสองก็คือนั่งกินกันตากแดดครับ ร้อนจริง
เบอร์พันใหม่เอ้ยเรียกว่าพันเก่าดีกว่าคุณมาดู
เล่นหอย
คุณมาดูอุปกรณ์เขาเนี่ยโอ้โหนี่คล้องคอแบบว่าไม่ต้องถืออ่ะ
กินหอย
ๆ โอ้ไม่ทันสมัยแท้
ยูทูบเบอร์ในตำนานแล้วนะ
นะคะสถานการณ์ตอนนี้ก็คือกินหอยเลยไปครึ่งหม้อแล้วค่ะ
อะไรกันคะเนี่ย
หอย
ลุงพลกำลังกินหอย
จัดเลย
โคตรกินเยอะๆอย่างนี้อร่อย
เหมือนเดิมฮะหอยอะไร
เขาเรียกหอยอะไร
เขาเรียกหอยอะไรพี่
หอยหอยแมงภู่
หอยแมงภู่
อันนั้นของใคร
น้ำจิ้มพื้นบ้าน
นะคะลุงพลกับยูทูบเบอร์รวมกัน
มีถือหนึ่งแถมหนึ่งด้วย
ตัวใหญ่ๆ ใหม่จากรถสดจากมหาชัย หอยแมงภู่ตัวเป็นๆ
เอาลงหม้อ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
มามาเนี่ย
นี่ทางนี้เอาจัดไปแล้ว
เฮ้ยน้ำจิ้มอร่อยจริง
กินหอยเลย
แต่ผมชูรสซึ่งซองเหรอ
น่าจะกระปุกหนึ่งหมดเลย ใส่ใส่แทนน้ำตาลมาเลยนี่หวานนี่หวานผมชูรสนะไม่
เชฟนุคนทำน้ำจิ้มเอ้าจะหมดแล้วเลยไปครึ่งหม้อแล้วค่ะ
หนูยังไม่อิ่มเลยแล้วเห็นนั่งตั้งนานแล้วเนี่ยเนี่ย
โอ้หนูมานั่งไม่ถึงสามนาที
เอาเหรอ
เพิ่งนั่งเพิ่งนั่ง
อ่ะโจ้
ออกให้
รู้สึกกองเปลือกจะอยู่หน้าคุณเยอะเกินไปแล้วเนี่ยอ้าวลุงเอาหนีแล้ว
ที่น้ำออก
นึกว่าลุงเอาหนี
มันร้อนครับน้ำมันร้อน
การแย่งกัน
ต้องเทน้ำออกนะครับ
โอ้โหอร่อยจัดถึงขั้นต้องรีดน้ำออกก่อนแล้วนะ
อ่า
เพราะว่าเวลา
เพราะว่า
แล้วไม่เจอไม่เจอหอย
ตอนนี้จะเจอน้ำน้ำมันร้อนด้วย
ครับเทมันทิ้งก่อนนะครับทุกท่าน
ได้ชิมหรือยังคะเนี่ย
กินหอยครับแล้วจะว่า
คือพอพอล้วงลงไปในในหม้อจะเจอหอย แล้วลงไปลึกๆเจอน้ำร้อนๆ
แต่คุณชาญชัยสงสัยสายตาจะมีปัญหานะฮะคุณชาญชัย
เหลืองแน่ ครับ
คุณได้เปิดแฟลชตอนกลางวันเนี่ยฮะเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่ายากครับโทรศัพท์
มากับตาเอเลยไม่มีเจอเนื้อ
เลยไม่รู้เลยโอ้
ค่อยห้านาทีพอ
พอยามนก็บอกแล้วว่าซื้อหน่อยซื้อหน่อยโย
กินหอยแมลงภู่กับข้าว
เพราะว่าบอกว่ากินดอก
โอ้หมดทิพเลย
ซื้อหน่อยแท้
โอ้ขอโทษค่ะ
นี่นี่
ซื้อไหนละบาทนี่
เอาอีกอีกมีถุงนึงนี่เอาไปลงไหมไปลงไหมยังเหลืออีกถุงนึง
พูนใส่ลุง
เหงื่อแตกไปแล้ว
หอยคนได้กิน
อร่อยจริงอร่อยจริงวันหลังเป็น
หอยตกไปซื้อหอยแมงแมงแม่
เป็นหอย
นี่นะคะ
ก็ได้นะ
เป็นบรรยากาศสดและก็ร้อนร้อนนะคะ ร้อนด้วยหอยลวกร้อนๆแล้วก็แดดร้อนๆด้วย จักโลละน้องกัปตัน
อันนี้สองโลครับ
สองโลพอโอ้สองโลยังมวนขนาดนี้สามโลจะขนาดไหน
รู้ว่าเยอะขนาดนี้ต้องห้าโล
ห้าโลใช่ไหมคะห้าโลถึงจะพอใช่ไหม
ไม่พอ อันนี้ถุงใคร
สองกิโลหนึ่งหม้อ
หอย ริมทะเลนั่นแหละนะ
กำลังจะหมดในพริบตานะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกับช่องผู้หญิงโลกสวยค่ะ
อ่าโอ้คนดังมาแล้ว